ผู้กำกับของเราพี่กันครับในที่สุดวันนี้ทุกคนจะได้เห็นละครเรื่องนี้แล้วตื่นเต้นขนาดไหนครับ
เอ่อตื่นเต้นมากเลยนะครับ ตื่นแบบ ตื่นเต้นจริงๆครับแบบ
ครับ
บรรยากาศทุกอย่างเนาะละครแบบหลังข่าวมันกลับมาอย่างเงี้ยครับแบบ พูดแล้วจะร้องไห้อะ
อ่าไม่ลองไม่ลองพี่เตรียมทิชชู่เลยนะฮะทีมงาน นะฮะเพราะว่ามันคือจะบอกว่าละครเรื่องนี้คือมันมีหลาย location
ใช่ครับ
หลายอย่างที่แบบเราผ่านมา
แล้วมัน ใช่แล้วมันผ่านเรื่องราวแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ
ก็รู้สึกแบบตื้นตันแล้วแบบ ยิ่งกลับมาเจอน้องๆเจอแบบเจอทีมแบบว่าที่เราเคยเจอในกองแล้วก็จะแบบเออ
ครับ ครับ
รู้สึกดีครับ
พี่กันเมาไม่หยุดเลยนะฮะหลังบ้านอัปเดตชีวิตกันไปมานะครับนิวอยากรู้ถึงความสนุกและเสน่ห์ของละครเรื่องนี้ครับคุณแม่แก้ขัดเป็นยังไงครับคุณกันครับ
เสน่ห์ของละครเรื่องนี้เลยนะครับนั่นก็คือความเป็นมนุษย์
อ่า
ความเป็นมนุษย์จริงๆคือตอนนี้ถ้าเกิดเราทำละครอะไรเนี่ยเราจะไม่ไม่ไม่ทำให้มันแตกต่างจากการใช้ชีวิตประจำวันของคนดู
ครับ
มากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะชิดกับคนดูมากเลยซึ่งคนดูสามารถแบบ มันเป็น reference ได้เลยว่าเฮ้ยนี่มันคือมันคือชีวิตเรา
ครับ
เราดูไปแล้วปุ๊บมันก็เหมือนกับปัญหาของตัวละครที่เกิดนะครับมันคือปัญหาของคนดูเลย
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้เป็นข้อดีของละครเลยนะครับแล้วก็อันที่สองคือว่าพฤติกรรมของตัวละคร ทุกๆคนในในเรื่องคุณแม่แก้ขัดนี้นะครับ เปลี่ยนตลอด
อ่า
พอพี่ใช้หลักหลักว่า มนุษย์อ่ะมันมีความต้องการทุกขณะจิต
ครับ
ตัวละครก็เหมือนกันตัวละครของเรื่องนี้มันมีความต้องการทุกขณะจิต
ครับ
มันก็เลยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตลอดคือแบบหยุดดูไม่ได้เลย
ครับหยุดดูไม่ได้เลยเพราะว่าดูจากหน้านางเอกด้วย
ใช่
ใครจะหยุดดูได้
ไม่แต่หน้านางเอกไม่เปลี่ยนนะ
เอาไม่เปลี่ยนหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตั้งแต่ต้นจนจบหน้านางเอกเหมือนเดิมนะครับ
แล้วหน้าผู้กำกับเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน เพียงแต่มีริ้วรอยขึ้น
อ้าวนิดนึงเครียดกับนิดหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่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 เครียดอะไรเลยครับ
นะฮะ คือแม้ว่าจะเป็นละคร comedy โรแมนติกแต่ว่ามันจะมีเส้นเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้พี่ทำกันบ้าน
มันเป็นเรื่องที่น่าติดตาม
ครับ
คือพี่เนี่ยพี่เนี่ยโอเคจะถนัดเรื่องดราม่า
ครับ
เรื่อง rom-com romantic comedy นะฮะทีนี้พอพี่มาทำงานกับปรากฏการณ์ดีซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่องเรื่องเรื่องปม
ครับ
ที่ทำให้คนดูติดตามอยู่แล้วนะครับพอเพิ่มตรงนี้เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็ถามว่าทำการบ้านหนักขึ้น ว่าจะทำให้คนดูติดตามยังไงนะครับติดตามจากเรื่องติดตามจากพฤติกรรมของตัวละครคือทุกๆคนน่ะ สงสัยหมดเลย
อ่ามันน่าสงสัยหมด
มันน่าสงสัย
วางใจใครไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับวางใจ
คนนี้น่าสงสัยไหมฮะ
โอ้ยอันนี้ก็น่าสงสัยมาก
ยิ้มสดใสแบบนี้คุณหมอ
ใช่ ภายใต้รอยยิ้มแบบนี้เนี่ยอย่าอย่าไปวางใจนะว่าว่าว่าเขาอาจจะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างในสิ่งใน situation ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากตัวเขาเองก็ได้
อ่านี่เลยต้นตัวต้นเรื่องแล้วแล้วคนนี้นะครับคนนี้นะครับ
ใช่ ใช้คำว่าเพ้อ
อย่าพูดนะฮะตามตัวละครหรือชีวิตจริงหรือยังไงฮะ
ในตัวละครด้วยนะแล้วพอมารู้จักจริงก็เออก็มีความเพ้อเยอะแล้วก็เลยบางทีก็ต้องบิดบิดอะไรกันบ้างเนาะบิด
ในตัวละคร ปิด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 อะไร
บิดจูนจูนปรับจูนกันบ้าง
อ่าโอเค
ตัวละครตัวนี้เขาเป็นในเรื่องนะครับเขาเป็นนักเขียน
อ่า
และนี่เป็นหมอ
อ่าเป็นคุณหมอ
ใช่แล้วพอมาเจอกันแล้วปุ๊บเนี่ยหลักวิทยาศาสตร์กับหลัก
ครับ ความจินตนาการ
ใช่
มันจะมาจูนกันยังไง
มันจะมาเจอกันได้ยังไง
อ่าเดี๋ยวต้องรอดู
ใช่ครับ
แล้วทางนั้นดูหน้าบิดไหมฮะคนนี้คนนี้หน้าบิดไหมฮะ
คนนี้กล้ามแน่นมากคนคนในว่าแน่นนะคนนี้แน่นกว่า
โอ้ นี่ก็แน่น โอ้โหรับช่วงความต่อเนื่อง
พี่เช็คทุกวันใช่ รับช่วงต่อแล้วคือพี่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าในเรื่องนะครับความต้องการของตัวละครมันมีอยู่หนึ่งเดียว
ครับ หนึ่งเดียว
พี่เอสและพี่หลุย พอมารับบทเป็นคุณหมอปาฏิหาริย์เพราะความต้องการเดียวเหมือนกัน
ครับ ส่งต่อได้ดี
ใช่ไม่ใช่ปัญหาเลยเนียนกิ๊บ
โอ้ยแหมพูดขนาดนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะทุกคนต้องรอดูในละครคืนนี้ตอนแรก ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ใช่ใช่ต้องรอดูครับ
นะฮะนอกจากพี่กันจะมาการันตีแล้วเดี๋ยวนี้ให้สามนักแสดงนำนะครับผมมา confirm ความสนุกด้วยดีกว่า